สองปฏิกิริยาเคมีสำคัญที่มักทำให้เราเสียคะแนนสอบเข้าม .สี่ ในเรื่องปฏิกิริยาเคมีครูจะเน้นมากๆว่าออกข้อสอบเยอะมากๆเลยเวลาเราสอบเข้าม .สี่ ไม่ว่าจะเป็นสนามของ Mwit วมว เควิทหรือสนามเตรียมอุดมที่เราเตรียมที่จะสอบเข้าม .สี่ กันหนูมาดูสองปฏิกิริยานี้เด็กๆมักเข้าใจผิดและทำให้เราเสียคะแนนข้อสอบเข้าม .สี่ เนี่ยถ้าเป็นข้อสอบที่แข่งขันสูงอย่างสนาม Mwit จะเป็นข้อสอบในแนวคิดวิเคราะห์และเขาประกาศชัดเจนเลยนะคะว่าเวลาเขาออกข้อสอบเนี่ยเขาจะอิงตัวชี้วัดของสพทและหนึ่งในตัวชี้วัดนั้นคือเรื่องปฏิกิริยาเคมีเรื่องนี้สำคัญมากๆและหลายๆคนก็มักจะพลาดคะแนนเรื่องนี้กันหนูมาดูปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับน้ำโลหะไม่ว่าจะเป็นโลหะหมู่หนึ่งหรือหมู่สองเวลาทำปฏิกิริยากับน้ำเนี่ยเขาจะได้แก๊สไฮโดรเจนและได้สารละลายที่มีคุณสมบัติเป็นเบสครูเน้นได้สารละลายที่มีคุณสมบัติเป็นเบสเพราะฉะนั้นหมู่หนึ่งจึงชื่อว่าอังคลายและหมู่สองก็ชื่อว่าอังคลายเอิร์ธเหตุที่ชื่ออังคลายอังคลายก็คือเบสไงคะลูกเพราะฉะนั้นโลหะหมู่หนึ่งหมู่สองเวลาทำกับน้ำนะทำปฏิกิริยากับน้ำจะได้สารละลายที่เป็นเบสและหมู่หนึ่งเวลาทำปฏิกิริยากับน้ำจะมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากๆเวลาเวลาธาตุหมู่หนึ่งนะลูกเขาว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะลุกติดไฟได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเก็บธาตุหมู่หนึ่งเอาไว้ในอากาศเวลาเก็บเนี่ยต้องเก็บเขาไว้ในน้ำมันนะต้องเก็บเขาไว้ในน้ำมันเพราะเขาจะเกิดปฏิกิริยารุนแรงและอย่าลืมว่าถ้าเขาทำปฏิกิริยากับน้ำเนี่ยปุ๊บเกิดการระเบิดและเวลาหมู่หนึ่งหมู่สองทำปฏิกิริยากับน้ำนะลูกเขาจะได้สารประกอบและที่มีคุณสมบัติเป็นเบสและได้แก๊สไฮโดรเจนออกมาได้แก๊สไฮโดรเจนออกมาอ่ะเรามาดูปฏิกิริยากันเห็นไหมคะอย่างเช่นโซเดียมบวกกับน้ำเนี่ยจะได้โซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่และก็ได้แก๊สไฮโดรเจนหนูอย่าลืมนะเวลาพูดถึงเรื่องกรดเรื่องเบสหัวใจสำคัญหนูต้องรู้ว่ากรดแก่เจ็ดตัวมีอะไรบ้างหรือเบสแก่คือเบสหมู่หนึ่งหมู่สองยกเว้นเบริเลียมไฮดรอกไซด์ตรงนี้สำคัญสุดๆอ้าวถ้าแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะแคลเซียมบวกกับน้ำหนูจะได้เป็นอะไรลูกแคลเซียมกี่บวกอันดับแรกเวลาเขียนปฏิกิริยาเคมีนะต้องรู้แล้วนะว่าแคลเซียมสองบวกอย่างนี้นะ โอ เอช ลบอย่างนี้ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย ซี เอ ใส่วงเล็บ โอ เอช ห้อยสองแบบนี้นะแคลเซียมไฮดรอกไซด์ต้องใส่วงเล็บห้อยสองเพราะว่าแคลเซียมสองบวกไฮดรอกไซด์ลบหนึ่งบวกกับไฮโดรเจนอย่างนี้แล้วพอเขียนเสร็จทุกครั้งอย่าลืมดุลสมการอันนี้สำคัญสุดๆครูเน้นทุกคลิปเลยที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมีหนูดูแคลเซียมหนึ่ง หนึ่งเท่าละไฮโดรเจนหนูมีอะไรคะลูกฝั่งนี้มีสองอันนี้คือสองบวกกับสองเป็นสี่ไฮโดรเจนมีสี่แสดงว่าตรงนี้เราต้องเติมเลขอะไรเติมสองข้างหน้าเห็นไหมแล้วออกซิเจนมีสองออกซิเจนข้างในก็มีสองเสร็จแล้วนี่อันนี้คือสมการที่ดุลแล้วและสองแมกนีเซียมแมกนีเซียมก็คล้ายๆกับแคลเซียมเพราะแมกนีเซียมอยู่หมู่สองเหมือนกันตรงนี้ก็จะได้เป็น เอ็ม จี ใส่วงเล็บ โอ เอช ห้อยสองกลายเป็นแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์บวกกับแก๊สไฮโดรเจนอย่าลืมนะโลหะหมู่หนึ่งหมู่สองเวลาทำกับน้ำจะได้สารละลายที่เป็นเบสแล้วก็แก๊สไฮโดรเจนอ่ะตรงนี้เขียนเสร็จก็ดุลสมการฟึบแอ ไฮโดรเจนมีสี่ตรงนี้ก็เติมสองเข้าไปแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับน้ำหลายๆคนชอบเข้าใจผิดและเป็นข้อที่มักจะเสียคะแนนกันเวลาสอบเข้าม .สี่ และอีกปฏิกิริยาหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับแก๊สออกซิเจนหนูๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแก๊สออกซิเจนเนี่ยช่วยให้ไฟติดและจะอยู่ในปฏิกิริยาการเผาไหม้และถ้าออกซิเจนทำปฏิกิริยากับโลหะอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นโลหะหมู่หนึ่งหมู่สองนะเขาจะได้แก๊สออกไซด์ของโลหะเป็นสารผลิตภัณฑ์อ่ะจะได้ออกไซด์ของโลหะคำว่าออกไซด์ของโลหะนี่ไงอันนี้คือออกไซด์ก็คือโลหะบวกกับออกซิเจนคือออกไซด์ของโลหะนั่นเองถ้าใครโยงไปถึงเรื่องการละลายจำได้ไหมกฎการละลายสารประกอบออกไซด์ไฮดรอกไซด์ของธาตุที่เป็นโลหะส่วนใหญ่จะไม่ละลายน้ำนะคะยกเว้นที่เป็นธาตุหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งทุกตัวละลายน้ำได้อย่าลืมไปทบทวนเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะโยงไปถึงการเขียนปฏิกิริยาเคมีอ้าวหนูมาดูนะ copper ทองแดงบวกกับออกซิเจนก็ได้เป็น copper ออกไซด์นี่เขียนเสร็จต้องดุลสมการด้วยเสมอถ้าแมกนีเซียมบวกกับออกซิเจนล่ะก็ต้องได้เป็นแมกนีเซียมออกไซด์เห็นไหมเขียนเสร็จแล้วเราเอ๊ะทำไมครูไม่มีตัวห้อยมันเกิดจากอะไรลูกแมกนีเซียมสองบวกออกซิเจนสองลบเวลาเราเขียนสูตรสารประกอบเราต้องทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำมันก็เลยไม่เหลือตัวห้อยเลยเห็นไหมเสร็จแล้วเราค่อยมาดุลอะไรคะดุลสมการตรงนี้ โอ สอง ตรงนี้ก็ใส่สองตรงนี้ก็ใส่สองแค่นั้นเองเห็นไหมทุกครั้งของการเขียนสมการอย่าลืมดุลสมการด้วยเสมออย่าลืมนะสองปฏิกิริยาเคมีสำคัญที่มักจะเสียคะแนนครูเห็นหลายๆคนชอบพลาดคะแนนเรื่องนี้เลยเอามาฝากและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนักเรียนที่วางแผนสอบเข้าม .สี่ ถ้าใครอยากแม่นปฏิกิริยาครูจะมีคอร์สเคมีเล่มห้าที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมีโดยเฉพาะอันเนี้ยหนูจะแม่นและทำข้อสอบได้แน่นอนหรือสำหรับใครที่พร้อมละอยากจะติวเข้มที่จะสอบเข้าม .สี่ โค้งสุดท้ายในเดือนตุลาคมครูเปิดคอร์สติวเข้มสอบเข้าม .สี่ Mwit วมวนะคะเรียนสดได้ทั้งสดผ่านซูมสดบ้านครูหรือเรียนออนไลน์ทุกคอร์สมีคอร์สออนไลน์ให้ครูบอกเลยว่าจัดเต็มครูมีการจับเวลาและฝึกทำข้อสอบเก่าย้อนหลังแนวข้อสอบที่ออกสอบทุกๆปีมาให้นักเรียนได้ฝึกทำถ้าใครสนใจปรึกษาวางแผนการเรียนได้ที่ Line at krunidchemistry ครูนิดอยากจะกระซิบบอกว่าครูนิดรับจำนวนจำกัดมากเพื่ออยากดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึงนะคะใครที่เห็นคลิปนี้รีบทักไปเลยก่อนที่คอร์สจะเต็มค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ